สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาดูแชทบอทตัวใหม่ตัวหนึ่งชื่อว่า Deepseek นะครับ Deepseek เนี่ยเป็น LLM ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยมันสามารถเอาชนะ จี พี ที สี่ ได้นะ แล้วก็ความสามารถใกล้เคียงกับ จี พี ที สี่ Turbo แล้วก็ Llama สาม เจ็ดสิบพันล้านนะ แล้วก็ตัว Mixtral แปดคูณยี่สิบสองพันล้านนะ ซึ่งเป็นตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็บอกว่าเก่งในเรื่องของ Math Code แล้วก็ Reasoning ด้วยการใช้เหตุผล แล้วก็มี Context Length ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นะ ซึ่งใหญ่มากๆนะครับ ถ้าเราดูตามตารางนี้นะ ก็จะเห็นว่าเขาเอาตัวเองขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ แต่ว่าคะแนนเนี่ยก็เอาชนะ จี พี ที สี่ ตรงนี้ได้ของเดือน หก นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น จี พี ที สี่ Turbo ของเดือน สิบเอ็ด นะ ก็สูสีกันนะครับ แต่ว่าที่แตกต่างก็คือว่าเขาเป็น Open Source นะ หมายความว่าเขามีโมเดลให้เราเลือกใช้ได้นะครับ ถ้าเรามาดูใน Hugging Face ของเขาเองเนี่ย เขาก็จะมีโมเดลให้โหลดนะ อย่างอันนี้เปิดตัวอย่างมาเนี่ยเป็น Deepseek เวอร์ชันล่าสุด ที่เพิ่งอัปเดตวันนี้เลยนะ วันที่ สิบ เดือน สิบสอง นะครับ เวอร์ชัน สองจุดห้า นะครับ ก็แต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะเปิดให้โหลดฟรี Open Source นะครับ แต่ว่ามันเวลารันเนี่ยมันต้องใช้ แปด จี พี ยู นะ ขนาด แปดสิบ กิกะไบต์นะ หน่วยความจำ ซึ่งมันมโหฬารมากๆ เราไม่สามารถรันได้นะครับ ก็ถ้ารันได้เนี่ย ก็คือคุณก็จะมี ChatGPT สี่ ส่วนตัวนะ แต่ว่ามันก็อันนี้มันไม่ทางมันไม่ได้แล้วนะครับ ในคนทั่วไปนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ search เวอร์ชันที่มันเป็น quantization มาแล้วนะครับ เดี๋ยว search ให้ดูนะ search ง่ายๆนะครับ ก็คือใช้คำว่า Deepseek แล้วก็ จี จี ยู เอฟ เนี่ย มันก็จะมีคนทำเป็นตัว จี จี ยู เอฟ เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ต้องหาตัวที่มันดูน่าเชื่อถือนิดนึงนะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจนะ ก็สามารถไปใช้พวกโปรแกรมที่รัน local LLM อะที่เคยแนะนำไปแล้วนะครับ เช่น แอล เอ็ม Studio Jan dot เอ ไอ หรือแม้กระทั่ง Ollama นะ แต่เท่าที่ไปลอง search ดูเนี่ย รู้สึกจะมีตัว แอล เอ็ม Studio นะครับ ที่ทำการ quantization ตัว Deepseek เนี่ย เพื่อใช้กับโปรแกรมของเขาได้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากยุ่งยากก็มาที่เว็บนี้เลย แล้วก็กด start now นะครับ จากนั้นก็ล็อกอินด้วย Google หรือสมัครสมาชิกเอานะ อันนี้ผมสมัครไว้แล้วนะ ผมจะใส่ prompt แรกนะครับ Write a calculator with เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ in one file ปกติเราสั่งอันเนี้ยมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์หรอก เพราะว่าเราสั่งไว้ละเอียดเนาะว่า เอ๊ะปุ่มต้องมีสีไหม ต้องมีเครื่องหมายบวกลบอะไรไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้เขาจะทำได้หรือเปล่า โอ้ เขียนโปรแกรมออกมาเสร็จแล้วนะทำงานได้ค่อนข้างเร็วนะ แล้วก็ภาษาอังกฤษดีมากนะ ก็โค้ดตรงเนี้ยเราเราสามารถ Copy ไปใช้งานได้นะครับ แล้วก็สามารถกดปุ่มรันตรงนี้ได้ด้วยนะ มันก็จะมีเป็นโค้ดขึ้นมาให้รันตรงนี้ได้ เออ ก็ดีมากเลยนะครับ เราลองดูซิว่าทำงานได้จริงไหม หน้าตานี้ผ่านเลยนะ สวยงามนะครับ โอเค ใช้งานได้เก้าคูณเก้า โอเค ทุกอย่างเป็นไปตามที่มันสมควรจะเป็นนะ ถ้าลองสังเกตข้างล่างนี้นะครับ มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่า Deep Think นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นคล้ายๆกับ ChatGPT โอ วัน แล้วกัน คล้ายๆกันนะ แต่ว่าเราไม่ต้องใช้หรอกนะครับ แล้วก็สามารถ search web ได้ด้วยนะตรงนี้ อันนี้ผมลองอีก prompt หนึ่งนะ เขียนว่าให้เขียนโปรแกรม Tic-Tac-Toe นะ หรือ โอ เอ็กซ์ นั่นเองด้วย เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ สวยงามมากนะครับ ก็มันมีทุกอย่างที่มันควรจะเป็นนะ ตรงนี้เขาบอกว่าเฮ้ยเป็นตาของ X นะ player X turn นะครับ อ่ะ X นะครับ แล้วก็ O เห็นไหม O นะครับ แล้วก็ X นะครับ O X O X นะครับ อ่า O X อ่า อันนี้เสมอกัน เอานี้ X win นะครับ X win มีปุ่ม reset ให้ด้วยนะครับ อ่ะ X O X O X O ตรงนี้ X ตรงนี้ O ตรงนี้ X ตรงนี้ อันนี้เสมอก็ขึ้นว่า draw อือหืออ่าเดี๋ยวลองให้ O ชนะดูบ้างนะครับ O O win อ่ะ ถือว่าผ่านเลยนะคำถามยอดฮิตของเรานะครับ อันนี้ถามว่าจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในไทยคืออะไรนะ ก็ยังตอบว่าเป็นนครราชสีมาอยู่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มันเป็นเชียงใหม่แล้วถูกไหม ตอนนี้นครราชสีมามี สองหมื่น ตารางกิโลเมตร แต่ว่าเชียงใหม่รู้สึกจะมี สองหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็อันนี้ผมลองกดให้มัน search web ตรงนี้นะ แล้วก็เผื่อว่ามันจะมีข้อมูลอะไรใหม่มา แต่ก็ไม่มีนะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะอ่ะเดี๋ยวผมลองถามอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ลองเลือกเป็น Deep Think ดู ก็ไม่น่าเกี่ยวเพราะว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับ reasoning นะ อืม อันนี้ทำ reasoning นะครับ คิดหนักเลยเนี่ย อืม ก็ยังเป็นนครราชสีมาอยู่ อันนี้คิดไปถึงชลบุรี อันนี้ไปกันใหญ่แล้ว อันนี้คืองงมาก <laughs> อันนี้คือ อันนี้คือคิดแบบว่างงมากเลย อันนี้ลองภาษาไทยดูนะครับ อันนี้ผมเขียนว่าให้อธิบายว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนทำงานอย่างไรสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานทางเทคนิคนะ แล้วก็ใช้เป็น Deep Think นะครับ มันก็ think เยอะแยะหมดเลยเนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะครับ แล้วก็เขียนออกมาให้เรา ก็ลองอ่านดูแล้วถือว่าน่าทึ่งมากจริงๆ เพราะว่ามันใกล้ภาษาคนที่เป็นคนไทยเขียนนะครับนะแต่มันก็จะมีอันนี้มา ซึ่งเป็นเป็นปกติของ แอล แอล เอ็ม ที่ถูก train มาโดยที่ไม่มีภาษาไทยเป็นเยอะๆนะครับนะนี้ลองคำถามเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ ก็คือให้หาค่า integrate นะครับ integral ของฟังก์ชัน สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกห้านะครับ แล้วก็ให้อธิบายด้วยนะว่าคำนวณยังไงนะครับ ซึ่ง มันก็ใช้ไอ้นี่คิด เพราะว่าผมเปิดไอ้ Deep Think เนี่ยว่าคิดนู่นคิดนี่เยอะแยะหมดเลยนะอ่ะจากนั้นก็เขียนอธิบายให้เราฟังตรงนี้นะ แต่ว่าอันนี้คือเราเขียนภาษาไทยไปแต่ตอบเป็นภาษาอังกฤษมานะครับก็อธิบายแต่ละขั้นตอน ซึ่งถูกต้องนะครับคำตอบก็คือ x กำลังสามลบ x กำลังสองบวก ห้า x บวก สี่ นะครับ มาผมถามคำถามนี้นะครับ A farmer had seventeen sheep and all but nine die ก็คือมีแกะอยู่ สิบเจ็ด ตัว ทั้งหมดเนี่ย ตายหมดยกเว้น เก้า ตัว How many sheep are left alive? Explain your reasoning เนี่ยอธิบายให้ไปเป็นเหตุผลหน่อยสิ ก็อธิบายง่ายๆคือว่ามันมีแกะตอนแรก สิบเจ็ด ตัวนะ แต่ว่าตายหมดเหลือแค่ เก้า ตัว เพราะฉะนั้นตัวแกะที่มีชีวิตอยู่เนี่ยก็คือ เก้า นั่นเองง่ายๆนะเขาก็จะเริ่มทำ reasoning เนี่ยโอเค ได้คำถามนี้มานะ ต้องคิดยังไงยังไงอะไรอย่างนี้มานะครับ เป็น reasoning แบบ LLM คิดมากนะครับอันนี้อืมเพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือว่า เก้า sheep are left alive ถูกต้องนะครับเอาละครับคำถามต่อมานะครับก็คือสั่งให้เขียนเรื่องสั้นนะเกี่ยวกับคนที่เดินทางมาจากอนาคตนะที่ต้องการความช่วยเหลือจากคนในอดีต เพื่อไปสู้กับเอเลี่ยนในอนาคตคุณคุณมาพล็อตเรื่องนี้นะครับ โอเค ก็มี reasoning ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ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 นะครับ แล้วก็เขียนลองอ่านดูคร่าวๆนะครับ สนุกมากเลยนะครับ ก็เนื้อเรื่องก็ประมาณว่าเฮ้ยในปี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย มนุษยชาติต้องมาอยู่ใต้ดินหมดละ อยู่ในบังเกอร์หมดละนะ แผ่นดินพังทลายหมดนะครับ เนื่องจากมีเอเลี่ยนชื่อว่าคลิวมานะทำให้นักวิทยาศาสตร์ช่วงช่วงนั้นน่ะจะต้องย้อนเวลากลับมาในอดีตในปี สองพันยี่สิบสาม นี่แหละ ปรากฏว่าย้อนมาถึงก็มาอยู่ใจกลางเมืองนิวยอร์กเลยนะครับ แล้วก็ไปเจอนางเอกของเราชื่อว่าเอมิลี่นะ ซึ่งเอมิลี่เนี่ยเป็นเหมือน historian นะ ซึ่งรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์มาเจอกันได้โดยบังเอิญนะ อันนี้เนื้อเรื่องคล้ายๆกับเอ่อ Tomorrow War ใช่ไหม กับเรื่องอะไรนะที่ที่สัตว์ประหลาดมันเอ้ยที่มนุษย์ต่างดาวมันแพ้เสียงอะจำไม่ได้นะ The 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 Earth Still Stood อะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้นะครับ จากนั้นก็เขาบอกว่าเฮ้ยไอ้พวกคิวเนี่ยมันจะแพ้นะกับความถี่ของเสียงบางอย่างที่เป็นเป็นอุปกรณ์อันนึงที่แบบว่ามีนานมาแล้วอะนะซึ่งมันจะอยู่ใน South Africa South America เราต้องหาแล้วก็ไปสู้กับมันนะเออแล้วก็สุดท้ายเขาก็สรุปสั้นๆว่าเอมิลี่เนี่ยช่วยหาจนเจอ แล้วก็มนุษย์ในอนาคตก็เอาอุปกรณ์เนี่ยไปสู้กับมนุษย์ต่างดาวได้ อืม จนชนะได้อะไรเงี้ยนะ โอเค ก็สนุกดีนะ แต่สั้นไปนิดนึงเราจริงๆเราก็สามารถบอกเขาได้นะว่าจะให้มันเขียนยาวเขียนต่อเขียนเพิ่มอะไรเงี้ยนะ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ อ่ะผมลองให้มัน search ดูบ้างแล้วกันนะ เขียน prompt ไว้ว่าให้หาให้หา Christmas market ในเวียนนานะว่าเป็นยังไงนะดีที่มันดีที่สุดนะครับ อันนี้เขาก็ไป search มาเนี่ยเจอ สี่สิบสี่ result เราสามารถดูได้นะว่าผลการ search เป็นยังไงนะ ก็นี่แหละครับ ก็มีผลที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้ คราวนี้เขียน prompt ใหม่นะครับว่าให้หา นี่จังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อ่า โอเค เอาก็ยังเชียงใหม่ก็ยังเป็นที่สองอยู่ดี อืม ก็ยังหาไม่เจอนะ ใช่ไหม หรือว่าจริงๆแล้วมันคือนครราชสีมาผมสับสนไปหมดแล้ว ถ้าไงใครรู้ช่วยบอกด้วยกันนะครับ อ่ะก็สรุปนะครับก็ Deepseek เนี่ยเป็นแชทบอทที่น่าสนใจนะ แล้วก็มันใช้ฟรีด้วยนะ คือเอาจริงๆ ถ้าใช้งานทั่วไปนะ เหลือเฟือเลยจริงๆนะในเว็บนี้นะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้มันก็ยังใช้ได้ฟรีอยู่ แต่ว่าต่อไปก็คงมีข้อจำกัดอะไรเพิ่มเติมมานั่นแหละ แต่ว่าถ้ามันดีจริงๆเนี่ย ต่อไปโมเดลมันก็ต้องเล็กลง แล้วก็สามารถมารันในเครื่องเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ทำโปรเจกต์ LLM บนเครื่องเนี่ยก็น่าจะจับตาดูตัวนี้ไว้นะ ถ้ามีทรัพยากรเพียงพอที่สามารถรันตัว quantization ที่มันดีๆได้ ก็น่าจะลองดูนะครับ แต่ว่าก็ตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงว่ามันเป็นโมเดลที่ทำจากจีนนะ ก็ไม่รู้ว่าบริษัทใคร หรือจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะ แต่นี่มันเป็น Open-Source ดูก็น่าจะมีความน่าโปร่งใสระดับหนึ่งนะครับ ถ้าไงก็ฝากอะไรแค่นี้ครับ สวัสดีครับ